เอาล่ะกั๊ปป๋มกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม จี จี Movie และวันนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันนะครับซึ่งก็จะเป็นตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วนั่นเองซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะเล่าถึงเรื่องราวหลังจากที่สงครามได้จบลงนั่นเองแต่ว่ามันก็ยังไม่มีตัวร้ายใหม่โผล่มานะครับผมซึ่งในระหว่างนี้พระเอกนะครับก็จะหาทางอัพพลังไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมและถ้าทุกคนพร้อมดูสปอยกันแล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผม หลังจากที่พระเอกนะครับได้ทำการวางแผนกับลุงโม่หวางเพื่อที่จะคืนชีพให้กับอาจารย์หลินซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปว่าข้าได้เตรียมแผนการทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้วซึ่งพระเอกก็ได้ทำการเรียกเสี่ยวหุนออกมานั่นเองและพระเอกก็ได้บอกว่าดวงวิญญาณของเสี่ยวหุนนั้นมันได้หลับไหลอยู่ดังนั้นเราก็จะสามารถถ่ายโอนวิญญาณของอาจารย์หลินไปในร่างของมันได้ชั่วขณะหนึ่งและจากนั้นข้าก็ต้องขอให้ท่านช่วยใช้เทคนิคพิเศษคืนชีพให้อาจารย์หลินด้วยเพื่อเป็นการช่วยข้าผู้นี้อีกแรงแต่ข้าก็ไม่แน่ใจนะว่าวิธีนี้มันจะใช้ได้ผลหรือไม่ซึ่งลุงโม่หวางนะครับผมเขาก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าแต่พวกเราก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งลุงโม่หวางก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าหัวใจแห่งเทวะในร่างของเสี่ยวหุนนั้นมันจะเปิดได้แค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นพระเอกก็จะต้องรีบใส่ดวงวิญญาณของอาจารย์หลินเข้าไปให้ได้เร็วที่สุดซึ่งเมื่อพระเอกนะครับใส่มันลงไปมันก็ทำให้มีเหยี่ยวสายฟ้าสีทองคำซึ่งมันก็เป็นพลังของอาจารย์หลินนั่นเองนะครับได้บินขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้พระเอกและลุงโม่หวางก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นมันอีกครั้งและจากนั้นอาจารย์หลินก็ได้เข้ามาอยู่ในร่างของเสี่ยวหุนนั่นเองซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับว่าสุชิงหยุนและโม่หวางพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่เพราะพวกเราก็ควรจะอยู่ที่วังหิมะไม่ใช่หรือแล้วทำไมข้าถึงได้กลายเป็นเสือพระเอกจึงได้บอกนะครับว่าท่านอาจารย์พอดีว่าเรื่องมันยาวความจริงก็คือท่านได้ถูกสังหารไปแล้วและข้าก็ย้ายจิตของท่านมาไว้ที่เสือก่อนและอาจารย์หลินก็ตกใจเป็นอย่างมากและจากนั้นลุงโม่หวางก็ได้บอกเช่นกันว่าไม่ใช่แค่เจ้าหรอกที่ทำหน้าตกใจเมื่อผู้คนในสำนักได้เห็นเจ้าอีกครั้งพวกเขาก็จะช็อกไปตามๆกันซึ่งอาจารย์หลินก็ได้หัวเราะออกมาโดยความดีใจนะครับและลุงโม่หวางก็ได้บอกไปว่าข้าเข้าใจแล้วว่าเจ้านั้นดีใจ แต่เจ้าช่วยขยับออกไปก่อนได้ไหมล่ะและจากนั้นลุงโม่หวางนะครับก็ได้ทำการใช้ของวิเศษบางอย่างและเขาก็สามารถคืนชีพให้กับอาจารย์หลินได้สำเร็จซึ่งพระเอกจึงได้ถามไปว่าของวิเศษนั้นมันคืออะไรกันแน่ซึ่งลุงโม่หวางก็ได้บอกว่าเมื่อหมื่นปีก่อนข้าก็ได้พบกับหินวิเศษแห่งสัมผัสทั้งห้าซึ่งมันนั้นก็ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธระดับราชันและมันก็ทรงพลังเกินกว่าที่จะถูกทำลายด้วยพลังภายนอกได้และมันก็มีความสามารถในการคืนร่างกายให้กับมนุษย์ได้อีกด้วยแต่ข้าก็ไม่คิดเลยว่าจะมีวันที่ข้าได้ใช้มันและอาจารย์หลินนะครับก็ยังมีความสามารถที่จะสามารถแปลงกายไปเป็นเสี่ยวหุนแต่ทุกเมื่ออีกด้วยและฉากต่อมานะครับแม่นางซุนเฉียนยูก็กำลังดื่มฉลองกันอย่างมีความสุขที่อาจารย์หลินได้คืนชีพกลับมาแล้วและลุงโม่หวางก็ได้นำเหล้าไปให้กับวู่ยีดื่มเพื่อให้นางนั้นหัดกินเหล้าแต่ก็โชคดีนะครับที่แม่นางยูก็ได้เข้าไปยึดไว้ได้ทันซึ่งพระเอกก็ได้หัวเราะออกมาให้กับบรรยากาศอันแสนสุขเช่นนี้และต่อมานะครับพระเอกก็กำลังนั่งนึกถึงหลิวเซียงอยู่นั่นเองซึ่งในตอนนั้นพระเอกนะครับก็กำลังเขียนคิ้วให้กับหลิวเซียงและผ้าปิดตาของนางก็ได้หลุดพอดีทำให้ทั้งสองก็ได้จ้องตากันนะครับและพระเอกก็คิดถึงแววตาของหลิวเซียงเป็นอย่างมากและจากนั้นยูก็ได้เข้ามาหาตอนที่พระเอกกำลังกินเหล้าอย่างหนักและนางก็ได้บอกว่าตอนนี้วูหยีนางก็ได้หลับไปแล้วพระเอกนะครับจึงตอบวันพรุ่งนี้ตอนพลบค่ำเจ้าช่วยเรียกรวมคนให้ข้าทีเพราะข้ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะประกาศซึ่งซุนเฉียนยูนางนะครับผมก็ต้องการที่จะสารภาพรักกับพระเอกแต่นางนั้นก็รู้ว่าพระเอกนั้นก็ยังรักหลิวเซียงอยู่และนางก็เป็นห่วงพระเอกมากๆเพราะนับตั้งแต่ที่รู้จักกันมาพระเอกนะครับก็ไม่เคยที่จะหยุดพักและต้องการล้างแค้นกับเจ้าวังเยือกแข็งพระเอกจึงได้ทำการฝึกฝนตนอย่างหนักกว่าจะสามารถเอาชนะเจ้าวังเยือกแข็งมาได้และจากนั้นพระเอกก็ได้มาหาหยีเฉียนฮันอีกครั้งซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่าถึงแม้เจ้าจะไม่ชอบหน้าข้าแต่เจ้าก็ไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายตัวเองและลูกสาวของเจ้าก็รอเจ้าอยู่ที่สำนักเจ้าควรที่จะห่วงนางให้มากกว่านี้และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยในคลิปนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไลค์แชร์ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม